สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของคุณยายไล่ฝันแม่นค่ะพี่น้อง มีผู้ถือนำคุณยายไล่บ่น้อค่ะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมค่ะ ให้เป็นกำลังแรงใจให้กับคุณยายไล่ฝันแม่นนะคะ ฝันแม่นอีหลีค่ะพี่น้อง ฝันว่ามีคนเทปลาให้เพราะว่าเพิ่นซื้อเลขเพิ่นเสี่ยงเลขไว้แล้วนะคะ เพิ่นเสี่ยงเลขห้าศูนย์เก้านะคะพี่น้องก็เข้าที่ห้าศูนย์นะคะ เพิ่นเน้นศูนย์เก้าแต่ออกห้าศูนย์ตรงๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือแนวทางของคุณยายไล่งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดที่ผ่านมานะคะ เข้าตรงๆค่ะ <coughs> เป็นกำลังแรงใจให้กับคุณยายในเด้อค่ะพี่น้อง คุณยายไล่กับฝันดีอีกแล้วนะคะได้ยินว่าฝันดีฝันว่าเขาอึงมาให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะซื้อเลขเป็นตัวใดนะคะเฮาก็ไปตามกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีแม่ไล่คือเข่าคักเข่าแน่แท้เลขแม่แม่ป้าดถูกฝันดีคักฝันดีแน่เนาะห้าศูนย์ตรงตรงๆแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นแม่เน้นศูนย์เก้านะคะเนาะแต่ว่ามาออกห้าศูนย์ตรงตรงๆอยู่เข่าคักค่ะพี่น้องเลขแม่ไหมค่ะเบิ่งค่ะผู้ใดได้นำแม่เนาะค่ะเนาะห้าศูนย์ซ้ำบ่หนำมาฝันว่าอันมีผู้มาขายผ้าแม่นบ่เอามาคือกัน
ขายผ้าคือกัน
ห้าศูนย์เก้าคือกันแม่นบ่เอามา
แม่น
ปาดเว้าให้ เอฟ ซี ฟังอีกแหน่เปียงมาคักมาแหน่แต่เขาผู้ใดถือนำแม่กะมีน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะเนาะกะจังทักมาเด้อค่ะพี่น้องทักมาเบอร์โทรของแอดก็ได้ค่ะแม่เพิ่นก็ว่า
ส่งมาหาแอดแล้วบ่เนาะอ๋อ
อืม โทรมาหาแอดก็ได้แอดก็สินำส่งให้แม่คือเก่านะคะ
ฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันคักฝันแน่
ฝันแล้วบ่แม่เมื่อคืนนี่ฝันแล้วบ่
เมื่อคืนนี้ว่ะ
อ
ซื้อเมื่อวานืนี้ไปถิ่มคนตายเลยซื้อ
ม อืม
ซื้อมาได้มาฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะงวดสิบ
อืม
งวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกแปดเนาะบาดนี้เนาะ
แม่น
อืม
อืม
ได้ฝันแล้วแต่ว่าซื้อเลขไว้แล้วบ่แม่
ซื้อเลขไว้แล้ว
อืมซื้อเลขตัวใดแน่
สองห้ากับสิบแปดสิบเอ็ดกับสิบเก้านี่แหล้วบ่
สองห้า
โอ้ ห้าสองก็ว่าบ่
อืมห้าสองเอาเอาลงน้ำโลด
เออ ๆ กับสิบเก้า
กับ
แปดสิบเอ็ด เท่านี้
ซื้อเลขงวดนี้ได้มาแตาใสค่ะ
ให้มา อั่น ว่า อั่น ป้านั่นฝันว่าเอื้อยตาย
อืม
ตายจนได้ไปเอิ้นหลานมาเบิ่ง เอิ้นเอาจนว่าร้องนำกันเนาะ
ค่ะ
ว่า อั่น บัดนี้เรือนเพิ่นบัด อั่น แปดสิบเอ็ด
เออบ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่เพิ่นนั่นแปดสิบเอ็ด
ค่ะ
บัดนี้ อั่น สิบเก้านี่ก็หลานตายใส่รถก็เลยซื้อไว้
อ๋อ เป็นเป็นอิหยังตาย
ตายตายอยู่กลางทาง
อืม
ฮากออกเลือด ฮากออกตีสี่
อืม หากเลียดซื่อๆนี่บ่
ฮากเลือดออกซื่อๆนี่
อ๋อ
หลั่งออกซื่อๆนี่เต็มรถพู้นเลือดหลาย
รถเป็นรถเจ้าของหรือรถผู้ใด
รถอั่นผู้อื่น
รถผู้อื่น
รถผู้อื่นเหมารถผู้อื่นไป
โอ้คาเทียเพิ่นให้โชคบัดนี้
เมื่อคืนวานนี้ แล้วก็ อั่น มาเอาไปถิ้มมื้อวานนี้
อืม
ก่อนสิแจ้ง อืม
เลขรถ เลขรถหนึ่งเก้านี่บ่แม่
เลขรถหนึ่งเก้า อันอันสามตัวก็สามหนึ่งเก้า
สามโตวมันตัวใด อืมสามหนึ่งเก้า
อืม
เลขสามโตวคือสาม
มันเลขสี่ตัวเนาะ เลขรถเนาะ
เออเออ
มันมีเก้า แล้วก็สาม แล้วก็หนึ่ง แล้วก็เก้า
อืมเก้าสามหนึ่งเก้า
เออ
อ๋อ
เลยได้ซื้อถิ้มไว้ ก็เลย
อืมอืม
อั่น เอ่อ อั่น ซื้อ อั่น เลข อั่น ห้าสองนี่ก็ซื้อเลขอายุมันกับฝาโลง
อ๋อ มันตรงกันบ่ฝาโลงโอ้
มันตรงกัน
พี่น้อง
ห้าสองอันเดียวกันเลยอืม
อืมห้าสอง
เขาเจ้าเลยเพิ่มให้ห้าสิบสาม
อายุโอ้
ห้า
อายุเล่าอืมห้าสิบสองปี
ห้าสาม เออห้าสิบสองปีเขาเจ้าเลยเพิ่มหาเป็นห้าสาม
อืม ฝาโลงกะ
ห้าสอง
ห้าสองเอาพี่น้อง
อาอายุก็ห้าสอง
เอา เออเออเออโอ้ย แม่นแล้วบาดนี้คันวางซั้นสิบ่แม่นตัวนี้ติแม่วาง
จักแหล้ว
อืม
ฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่าเขาเอาอึ่งมา มีแต่อึ่งไข่ตัวใหญ่เลยไปเลือกเอา อึ่งตายข้อยบ่เอาข้อยเอาแต่ตัวดี
อืม
เอ้ย สิเอาแต่ตัวงามงามให้ล่ะว่าซั้นเมื่อคืนนี้
อืมจ้ะจ้ะ
ก็เลยเอา เอานำเขานั่นล่ะ
อื มแต่ว่าได้ได้อึ่งอยู่
อืม ได้อยู่
ได้หลายบ่แม่
ได้หลาย อึ่งนั่น
ป๊าดโธ่แสดงว่าเลขเข้าแล้ว แต่ว่าแม่ซื้อไว้หมดซุโตไป
เออ ๆ นี่ ๆ ๆ ๆ ซื้อซุมนี้เลยนี่
ซื้อแค่นี้แม่นบ่
เออ ซื้อแค่นี้สามคู่เท่านี้ล่ะ
เป็นคืองวดก่อนตัวนี้
เป็นคืองวดก่อน งวดก่อนก็ อั่น มื้อคือเลขสิออกคือมื้ออื่นนี่ก็ฝันยามมื้อคืนฝันว่าเขาเอาปลาเข็งมาเทให้บักคักเนาะ
อื ม
อืม
แม่น
บัดนี้ไปวัดก็หมู่ก็เลยว่าเจ้าสิถูกเลขอยู่แม่ใหญ่ว่าซั้น
อา
จักละสูว่าซั้นก็เลยว่าจั่งซี้
เออ แสดงว่างวดนี้ก็สิเข้าอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นซื้อตัวนี้แล้วเพิ่นมาฝันดี เพิ่งจะฝันบ่แม่
เราก็ฝันเมื่อคืนนี่ยังวะ
เพิ่งจะฝัน อ๋อ
ก็ซื้อเลขเมื่อวานนี้ ซื้อเลขไปงานศพนี่ละก็เลยซื้อ
จ้า อืม
ซื้อลอตเตอรี่นำเขาเจ้า
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืม บัดนี้เมื่อคืนนั่นวานนี้ยังฝันว่ารถคันนี้ล่ะ รถปิกอัพเจ้าของเลยไป สิไปแก่น้ำมัน อยู่บ้านหลังนี้ล่ะของหลานนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
เอ๊ะ จั่งใดก็บ่ไป จั่งใดก็บ่ไป บัดไปบ้างล้อออกเนาะ
อ๋อ
อันยังสิไปได้ว่าซั่นอือ
จ้า
รถคันนั้นบัดแปดสอง
อืม
รถอันเลขรถก็ได้แปดสองที่ว่าแต่กับอันหกแปด
อ๋อ
แปดสองที่ว่า
หกแปดแปดสองเลขรถคันนั้น
อืม เลขรถปิกอัพเจ้าของ <laughs> ฝัน
อันนี้คือฝันแม่นบ่แม่
ฝันเมื่อคืนวานนี่นะ
เอาไว้บ่ฮีนี่บาดนี้แปดสอง
บ่ อันก็บ่ได้ลงไว้แล้ว
อืม แต่ว่าแม่คิดว่าสิซื้อซั่นบ่
อัน เลยซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานนี้ก็เลย ก็เลยว่าแม่สูก็คือความกูผันแท้ว่าซะ มันมีแปดมีสอง
อื ม
มีห้าห้า หนึ่งเก้า เมื่อวานนี้นี่
อืม หนูเอาไว้อยู่ดอกแปดสอง ไว้ให้แม่อยู่ดอก
อืม อืม
เลขรถ
อืม อืม
เลขรถ อืม แปดสองเอาแตะท้ายเนาะ
เอาแต่ไทย
อืม กะเทียมันแมน
ว่า ว่าคิดว่าสิซื้ออยู่ดิแปดสองนี่ ฝันเกี่ยวหลายเทื่อเลยเนาะ
อืม จ้ะ
อืม
ฝันดีอีกคือเก่างวดว่างหันกับฝันว่าเขาเอาปลาเข็งมาเทให้เนาะ
เออ ฝันว่าเขาประเทศ
กะเขาคักเขาแน่เขาเต็มเต็มตรงตรงๆเลย
อืม อืม
อืม งวดนี้ก็ฝันดีอีก แต่ว่างวดว่างหันทั้งประกอบกับมีผู้มาขายเสียผ้า
ฝันดี อืม
มาบอกตัวเดียวกันเนาะ
อันนี้ อันอันนี้ เออ อันนี้ซื้ออันเลขรถอันผู้ตายใส่ซื่อๆดอกอัน
อืม ห้าสองสองห้านี่อายุ
อืม อายุมันก็อันห้าสอง
ผู้ตาย
ฝาโลงก็ห้าสอง บักเมื่อวานนี่นี่
อืม
มันบ่มีพ่อมีแม่เนาะ
พระเทียเพิ่นให้โชค
พ่อแม่มันก็มันอยู่เรือนผู้เดียว
เอาติ อ๋อ
มันอยู่เรือนผู้เดียว
เอา
อึดๆอยากๆดอกมันก็ได้
ติ
อื้อ อึดๆอยากๆหาเช้ากินค่ำหาได้ก็ได้กิน
อืม
หาบ่ได้ก็บ่ได้กิน
เอา
อืม
มาเป็นตะเลียโตนแท้ที่นี่
นั่นล่ะ อืม
โอ้ยแสดงว่าเน้นตัวนี้ตัวขันหาสองนี่ตัวเนาะแม่เนาะ
อืมห้าสองนี่บ่
อืม เพราะว่ามันตรงกันกับฝาโลงเด้อพี่น้องเด้อ
เน้นอันนี้ ตรงกันเด้ ฝาโลงกับอายุตรงกันเลย
อืมอายุเล่าวกะ
หามันให้โชคให้ลาภมันนั่น
ห้าสอง
มันบ่มีพ่อมีแม่อ้ายน้องก็บ่หัวซา
อืม
มันกินยาบ้าเขาย้าน
อืมเลยปล่อยให้อยู่ผู้เดียว
อืมพอดี พอดีมันตายแล้วเขาก็ดีใจว่าคักมันไหลอืม
อืม ได้อิหยังพ่อบาทบ่ล่ะแม่
ได้เงินฌาปนกิจนำบ้านนี่แสน แสนเก้าร้อย
เอาป้าโทษได้คือได้หลายแต่เศร้าพนกิจ
เอาบ้านนี้อันมันสามร้อยสิบเนาะ
อ๋อ
เสียสามร้อยสิบแต่คันครอบ
เสียสามร้อยสิบ
ครอบครัวใดตายก็ได้อันแสนกว่าเก่าหรือบ่
ป๊าดโธ่เฮ็ดฌาปนกิจหมู่บ้านได้หลายตัวนี้
อืม เออหมู่บ้านนี่นี่ หมู่บ้านสองหมู่บ้านนี่นำกันนี่ได้แสนเก้าร้อย
เราก็ได้เฮ็ดบุญให้เลาพอดี
เออก็สิเอ็ดบุญเอ็ดหยังให้ตั่วพ่อแม่ก็บ่มีเนาะ
เนาะก็เฮ็ดให้พร้อมตั่ว
นามันก็มีไร่หนึ่ง
อ๋อบัดนี้ผู้ใดสิได้บัดนี้
อืม มันนี่ก็น้องผู้อยู่นำผู้เลี้ยงนี่ก็สิทำบุญหามันนั่นตั่วบ่มีก็ขายไร่ขายนามันงานเดียวมันน่ะบ่ขาเฮ็ดให้มันแล้วบ่ได้เอาก็ได้
อืม อืม
อืมอืม
ก็เป็นหวัดเดะเป็นแพ้อากาศดังกึดๆอยู่
อืม
พะนะอืมก็มีแค่นี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นมีแค่นี้
ความฝันเดี๋ยวก็สิมีโค้ง
ก็นั่นรอบสุดท้ายพู้นตั่วอีกตั่ว
จ้ะโค้งสุดท้ายสิมาอีกอยู่ดอกแม่
อือฮึ
เพราะว่าแม่ฝันดีคักอีหลีนี่งวดนี้ก็เลย
ฝัน โอ๊ยฝันคือลัทธิว่าหั้นหวา
อืมคือลัทธิวังหันเลย
ยังว่าเฉพาะว่าบ่อึ่งนี่ตีจั่งใดหวาก็เจ้าว่ากัน
เฮาตีเอาบ่คันแม่
จักแหล้วตีจั่งใดเราอึ่งตีอึ่ง
อึ่งอะ เฒ่ายายอั่น
อึ่งแปดติเหอะ
เฒ่ายายนั่นตีเจ็ดแหม
อือว่าตี
งวดมันออกเจ็ด
ตีเจ็ดตีแปดติอึ่งน่ะอืม
งวดออกเจ็ดเจ็ดเลาว่าเลาไปเอาอึ่งเห็นหูซอวอแซแว
นั่น โอ
อึ่ง้เต็มอยู่เลาตีเจ็ดศูนย์ศูนย์แหม
ติ
ยายอ่อนสาแหม
โอ้สิแม่นก็เป็นได้ดีเนาะอึ่งมีแต่ตัวโอ๊ยมีแต่ตัวใหญ่ๆคูลูคีรีอยู่เนาะ
เออ อืม ตีเจ็ด อืมโคโลเคเลอยู่
อืมเออมีแต่อึ่งไข่เอาแต่อึ่งไข่เด้อให้ข้อยเออข้อยสิเอาอันดีๆให้เจ้าเด้อยายว่านี้หยอดอยู่ว่างอั่นผักกระตูโขงนั่นเนาะ
อ๋อ อืม อึ่งไข่ว่าติ
เอออึ่งมีแต่อึ่งไข่ตัวใหญ่ๆเอาก็เอาตั่วเนาะ <laughs> ก็ว่าสิเว้ากันฟังอยู่ดิ
โอ้ยก็เจ็ดศูนย์เท่านั้นแหล้วแม่เอาบ่เอาเจ็ดศูนย์นำเนาะอึ่งไข่แหม เอ
อือหามาเอา
อ เอาพี่น้อง
เออสิ
ตีเอาเด้อนี่ค่ะนี่เจ็ดศูนย์เด้ออึ่งไข่นี่บัดนี้อึ่งมีแต่อึ่งไข่
อึ่งคาไข่แหมตัวใหญ่ๆหยังว่าอืมจำเพาะว่า
อันนี้ตีเอาอึ่งไข่แม่
บ่แม่นอึ่งตัวน้อยๆนี่มีแต่คูโลคีรีตัวใหญ่ๆเนาะอืมโตตายก็มีโตยังก็มีเนาะ
อืม ตีอึ่งอันได้อึ่งอันนี้ตีได้อึ่งได้อึ่งมีแต่อึ่งแม่ไข่แม่นบ่
บ่มีโตเถิกมีแต่โตแม่ไข่ใหญ่ๆอืม
อืมก็เป็นเจ็ดศูนย์เท่านั้นแหล้วจังยายน่ะมันตีมันตีเจ็ดแล้ว
ไข่มันก็ศูนย์เลยเนาะ
แม่นไข่มันก็ศูนย์แหม
<laughs> ก็เลยว่าโอ๊ยหาสงกรานต์มาเอาเด้กูสิบอกอยู่ดอกสูอึ่งก็มีแต่อึ่งไข่เว้ากันอยู่ดอกหว่าอั่นหมู่มาเล่นมื้อวานนี้น่ะ
อืม อืม อืมค่ะค่ะ อา
อืม
อึ่งไข่คันผู้ลัทธิก็สิตีว่าสี่หั้นแหล้วสี่ศูนย์ก็สิว่าไปลัทธิหนึ่งแต่ว่าอั่นจังยายนั่นตีว่าอึ่งเพิ่นก็ตีเจ็ดแหล้วอ้าวหนูก็เลยเอาเจ็ดศูนย์ไว้ให้นำ
อันอันหลานเว้าให้ฟัง มันเป็นไข่เนาะ
อืมมันเป็นไข่
มีแต่อึ่งไข่แม่
อืม
โตตายก็ตายเลยเป็นเลขตายอยู่ติหวา
เลขตายแล้ว เลขแม่ที่ซื้อไว้ตายแล้วค่ะนะเอาค่ะก็ขอขอบคุณแม่นะคะ
ยังว่า
ที่ให้แนวทางทางช่องมานะคะ ก็คือมีแค่นี้เนาะค่ะ ความฝันแม่เพิ่นก็สอนให้ฟังแล้วเพิ่นฝันดีค่ะพี่น้อง
อืม
เพิ่นได้อึงมีคนเอาอึงให้มีแต่อึงแม่ไข่ก็เลยตีเอาก็เลยเอาเจ็ดศูนย์พี่น้องสิตีตัวใดก็ตีเอาเด้อค่ะกะ
แล้วแต่ตัวมักเลยว่าติ <laughs> มักตัวใดก็เอาตั่ว
เลข หลานเพิ่น ตายใส่รถว่าสั่นพี่น้อง อายุห้าสิบสองปี อายุห้าสิบสองปีเลขฝาโลงกะห้าสองว่าสั่น
อะ มันตรงกันเดะ
เออมันนี่ตรงกันเพิ่นก็เลยเน้นตัวนี้หนึ่งเก้านี่เป็นเลขรถที่เพิ่นตายใส่เด้อค่ะพี่น้อง
ตายอยู่กลางทาง
อืมแปดหนึ่งนี่มาแต่ไสแม่
แปดหนึ่งนี่ก็ว่า อั่น ป้าฝัน
โอ้อันนี้แปดหนึ่ง
ฝันว่าป้าตาย
ฝันว่าป้าตายว่าสั่นอายุเพิ่นแปดสิบเอ็ดบ่แม่
อืม อายุเพิ่น บ่ บ้านเลขบ้าน
บ้านบ้านเลขที่อืม
อืม
บ้านเลขที่
อันอายุเพิ่นก็สิแม่นแปดสิบสามหรือแปดสิบเท่าใดนี่แหละ บ่ได้ถามเพิ่นน่ะ
อืมค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็แม่ก็ฝันว่ารถแม่บ่ติดเนาะค่ะเนาะเลขรถแม่นั่นท้ายแปดสองค่ะพี่น้อง เพิ่นฝันว่าได้อึ่งหลายๆก็เลยตีให้เพิ่นเทิงเพิ่นก็ตีเอานำคือกันก็คือเจ็ดศูนย์เด้อค่ะพี่น้อง เอาคันผู้ใดอยากมีน้ำจิตน้ำใจให้แม่ก็จังทักแอดมาได้เด้อค่ะ เลขเบอร์โทรของแม่ก็บ่มีว่าซั่นว่า เอาเพราะว่าแม่ก็อยู่นำช่องมาโดนแล้วนะคะก็ถ้าเทียมี เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะอยากให้น้ำจิตน้ำใจแม่นะคะ งวดวังหันกับเขาตรงๆนะคะห้าศูนย์ค่ะพี่น้อง โชคโชคหมันหมานนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะ
เฮง ๆ ได้บัดนี้ อืม อือ
ให้กับแม่ไล่ฝันแม่นเหมือนเดิมค่ะ อ่าขอเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเฮานำเสนอเป็นแค่แนวทาง สื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ โชคโชคหมันหมานค่ะ สวัสดีค่ะ